สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเตรียมยอดก่อน ความยาวที่เราจะใช้ก็ประมาณคืบหนึ่งเพื่อให้มันฟื้นตัวเร็ว ซึ่งถ้าเกิดยาวเกินไป เราควรที่จะตัดเป็นท่อน ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้ทั้ง 2 ท่อน ยอดที่เรานำมานะครับจะเป็นยอดที่สดใหม่ไม่ช้ำจนเกินไป สามารถที่จะซื้อมาจากตลาดได้เลย แล้วก็เอาส่วนที่เป็นยอดจริงๆเนี่ยไปประกอบอาหาร ส่วนที่เหลือเราสามารถที่จะนำไปขยายพันธุ์ได้เลย หลังจากที่เราเตรียมท่อนพันธุ์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเตรียมส่วนที่เป็นกระถางแล้วก็เป็นดิน ควรที่จะเป็นดินที่สามารถรักษาความชื้นได้ดี ระบายความชื้นได้ดี ชื้นแต่ไม่แฉะ ส่วนในเรื่องของการปลูกในอุปกรณ์ที่มีพื้นที่จำกัด เราก็ควรที่จะเตรียมดินที่มันมีสารอาหารแล้วก็อินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะมากนิดนึง หลังจากที่เราเตรียมเสร็จแล้วเราก็ทำการรดน้ำเพื่อที่จะให้ความชื้นก่อน เวลาเราปักชำลงไป ต้นจะได้ไม่ล้ม ถ้าเกิดเราปลูกในภาชนะแบบนี้นะครับรูระบายน้ำเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมาก เพราะว่าตัวนี้จะทำให้ไม่แฉะจนเกินไป ไม่เกิดเรื่องของโคนเน่า ขั้นตอนต่อไปก็คือวิธีการปลูก ซึ่งวันนี้แต่ละหลุมเราก็จะใช้ประมาณ 6-7 ต้น ซึ่งกระถางหนึ่งเราจะปลูกแค่หลุมเดียวก็พอ ให้เราทำหลุมตรงกลางก่อนนะครับ ความลึกประมาณ 9-10 เซน ถ้าเกิดเราฝังตื้นกว่านั้นเขาก็จะล้ม แล้วก็รากเขาเนี่ยจะงอกได้น้อย จากนั้นเราก็นำท่อนพันธุ์ผักปลังลงไปได้เลย ซึ่งเราจะตั้งขึ้นข้างบน จากนั้นก็ใช้มือกดให้แน่น ซึ่งเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ การปลูกผักปลังเราสามารถที่ปลูกได้หลายรูปแบบ เราอาจจะทำเป็นหลุมละต้นก็ได้ หรือจะทำเป็นกลุ่มก็ได้ ซึ่งวันนี้เราจะทำเป็นกลุ่ม เพื่อที่จะทำให้เขาเกิดความสวยงามเวลาเขาแตกยอดใหม่ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรารดน้ำตามอีกทีหนึ่งเพื่อให้ดินเขาประสานกันแล้วก็กระตุ้นให้รากเขาได้งอกได้เร็ว ควรที่จะมีการรดน้ำเป็นประจำทุกวันนะครับ